แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ จันทร์ที่ 10 มิถุนายน 2567 คลิปนี้เอาใจผู้ปกครองของเด็กๆนะคะ อัปเดตข้อมูลดีๆนี้จากเพจ Facebook GSB Society นะคะ เปิดเทอมนี้แฮปปี้ค่าเทอมเครื่องเขียนชุดนักเรียน ก็มีได้ครบด้วยสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมนะคะ ยังคง ยื่นกู้ได้อยู่นะคะ วงเงินสูงสุด 10,000 บาท ดอกเบี้ยร้อยละ 0.60 ต่อเดือน ผ่อนนาน 12 เดือน ไม่ต้องมีหลักประกันนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถสมัครและติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ส่งกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ สินเชื่อธนาคารประชาชนนะคะ มาดูคุณสมบัติของผู้กู้เบื้องต้นนะคะ ต้องเป็นผู้ปกครองของนักเรียนนักศึกษาที่มีอาชีพและมีรายได้ ณวันยื่นขอสินเชื่ออายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และไม่เกิน 65 ปี มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอนสามารถติดต่อได้ ต้องไม่เป็นลูกจ้างพนักงานผู้บริหาร หรือกรรมการของธนาคารออมสินนะคะ โดยไม่มีหลักประกันนะคะ วัตถุประสงค์การกู้นะคะ ก็เพื่อนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในการศึกษาสำหรับการเปิดเทอม เช่นค่าเทอม อุปกรณ์การเรียน ชุดเครื่องแต่งกายนักเรียนนักศึกษา ค่าธรรมเนียมการศึกษา ค่าใช้จ่ายหลักสูตรการเรียนต่างๆ เป็นต้นนะคะจำนวนเงินให้กู้ตามความจำเป็นและตามความสามารถในการชำระหนี้ แต่ไม่เกินรายละ 10,000 บาท โดยไม่นับรวมกับวงเงินสินเชื่อรายย่อยประเภทอื่นของธนาคาร ระยะเวลาชำระคืนเงินกู้นะคะชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นงวดรายเดือน ระยะเวลาชำระคืนสูงสุดไม่เกิน 1 ปี หรือ 12 เดือน อัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมนะคะ โดยอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 0.60 ต่อเดือน หรือเทียบเท่าดอกเบี้ยลดต้นลดดอกร้อยละ 12.96 ต่อปี อัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้นะคะ เท่ากับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดตามสัญญา บวกร้อยละ 0.25 ต่อเดือน ของเงินต้นที่ ถึงกำหนดชำระ สนใจนะคะ ติดต่อยื่นขอสินเชื่อที่ธนาคารออมสินสาขา หรือช่องทางอื่นที่ธนาคารกำหนด โดยยื่นขอสินเชื่อได้ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 2567 ถึง 31 กรกฎาคม 2567 อนุมัติและจัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 31 สิงหาคม 2567 มาดูเอกสารประกอบการยื่นกู้คร่าวๆนะคะ ก็จะมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หลักฐานประกอบการใช้จ่ายเพื่อการศึกษาถ้ามีนะคะ ภาพถ่ายการประกอบอาชีพหรือภาพถ่ายแสดงรายได้ ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งที่สอดคล้องกับอาชีพ เช่น ภาพถ่ายกิจการประกอบอาชีพ ภาพถ่ายสลิปเงินเดือนล่าสุด หรือภาพถ่าย statement เดือนล่าสุดนะคะ อย่าลืมนะคะ มีข้อสงสัยต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม ให้ติดต่อที่ธนาคารออมสินสาขาใกล้บ้านเพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ